พักจากเรื่องการสรุปข่าวนะครับในรอบปีมาติดตามเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องราวอุปกรณ์กีฬากันบ้างนะครับรองเท้าที่เราเห็นกันอยู่นะครับรองเท้ากีฬาปัจจุบันนี้นะครับนอกเหนือจากการออกแบบรูปทรงให้เข้ากับรูปเท้าแล้วนะครับเรื่องราวของพื้นรองเท้าถือเป็นสิ่งสำคัญติดตามรายงานได้จากคุณวรันธรสมกิจรุ่งโรจน์นะครับกับพื้นรองเท้าที่ทำออกมานะครับเพื่อรองรับการกระแทกได้เป็นอย่างดีครับ
แผ่นรองพื้นรองเท้า Soft Sole เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อเพิ่มการรองรับน้ำหนักให้กับรองเท้า ทั้งรองเท้าที่ใส่ประจำวันทั่วๆไป รวมถึงรองเท้ากีฬา โดยเฉพาะรุ่น Air Orthotic ที่ใส่เทคโนโลยีการผลิตให้ support การเล่นกีฬาและออกกำลังกายโดยเฉพาะ
ตรงส้นนี่เราจะเรียกว่าเป็นชื่อ Skydex Skydex เนี่ยจะเป็นลักษณะของแคปซูลที่บรรจุอากาศอยู่ข้างในนะครับผม ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ให้แรงส่งกลับไปเวลาเราก้าวต่อก้าวนะครับผม ส่วนที่สองที่เห็นชัดเจนอีกเหมือนกันก็คือเจลนะครับ ตัวเจลตัวนี้จะชื่อว่า Soft Gel เป็นเจลน้ำหนักเบาพิเศษที่ที่ช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกจะถูกติดตั้งอยู่บริเวณหน้าเท้านะครับ แล้วก็ อีกส่วนสำคัญก็คือตรงนี้ เป็นแผ่นไนลอนที่เอาไว้เสริมความมั่นคงช่วงกลางเท้านะครับ ช่วยกระชับช่วงอุ้งเท้า หน้าผ้านี่ก็จะไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าธรรมดา จะเป็นผ้าที่ใช้ผ้าผ้าเทคโนโลยี Coolmax จะช่วยในเรื่องของการระบายความชื้นระบายอากาศได้ดี ป้องกันการสะสม ป้องกันการเติบโตของแบคทีเรียนะครับผม
ปกติพื้นรองเท้าแต่ละคู่ก็จะมี support มีการออกเทคโนโลยีมาอยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่าเจ้าแผ่นรองพื้นรองเท้า ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่คิดว่ารองเท้าที่เรามีอยู่มันไม่เพียงพอ ก็หาเจ้านี่ยัดลงไปนะคะ นอกจากรองเท้าออกกำลังกายก็แล้ว รองเท้าใส่เดินเล่น หรือจะเป็นรองเท้าแฟชั่นก็ช่วย support เท้าให้สามารถเดินได้อย่างสบายมากขึ้น ออกกำลังกายได้อย่างสบายมากขึ้น แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยค่ะ มันเก๋เนอะ อย่างไรก็ตามแผ่นรองพื้นรองเท้าก็มีหลากหลายประเภท ทั้งแบ่งตามรูปเท้า แบ่งตามลักษณะการใช้งาน และสำหรับคนที่เท้ามีปัญหา เพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง ถึงจะส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ พิชชี่วรันธรสมกิจรุ่งโรจน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน